สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโปรเจกต์ StakeStone นะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยโปรเจกต์นี้เขาพยายามทำตัวเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานด้านสภาพคล่องเลยค่ะ ที่สำคัญคือมันเชื่อมหลาย ๆ บล็อกเชนเข้าด้วยกัน หรือที่เรียกว่า Omnichain ก็คือพยายามแก้ปัญหาสภาพคล่องที่มันแบบว่ากระจัดกระจายอยู่ตามที่ต่าง ๆ นะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายเขาก็คืออยากจะช่วยกระจายสภาพคล่องพวกนี้ ให้มันไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ แล้วก็พร้อมๆกันก็สร้างโอกาสให้คนที่เอาสินทรัพย์มาลงได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นด้วย วันนี้เราก็จะมาดูกันครับว่า StakeStone เนี่ยมันทำงานยังไง มีผลิตภัณฑ์อะไรให้ใช้บ้าง แล้วก็ตัวโทเค็นหลักเขา STO เนี่ยมันสำคัญยังไงในระบบนิเวศทั้งหมดนี้ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ แก้ปัญหาเรื่องสภาพคล่องข้ามเชน แล้วหลักการทำงานจริง ๆ มันเป็นยังไงคะ ที่บอกว่าเป็นเหมือนสะพานเชื่อมเนี่ย
หลักๆ เลยคือ StakeStone เขาวางตัวเองเป็นเหมือนตัวกลางอะครับ ฝั่งหนึ่งก็คือคนที่มีสินทรัพย์อยู่แล้ว อย่าง ETH หรือ Bitcoin แล้วก็อยากหาผลตอบแทนเพิ่ม แต่อีกฝั่งหนึ่งก็มีพวกแอป DeFi หรือเชนใหม่ๆ ที่แบบต้องการสภาพคล่องดีๆ ไปใช้ขับเคลื่อนระบบ StakeStone ก็เลยสร้างกลไกขึ้นมา ให้สินทรัพย์จากฝั่งแรกเนี่ยมันไหลไปช่วยฝั่งหลังได้ง่ายขึ้น ผ่านผลิตภัณฑ์ของเขาเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์ที่ว่านี่มีอะไรเด่นๆ บ้างคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ตัวหลักสุดๆ เลยก็คือ Stone ครับ อันนี้มันคือ ETH ที่ปรับรูปแบบมาแล้วให้มันสร้างผลตอบแทนได้ด้วย หรือที่เรียกว่า Yield Bearing Liquid ETH นะครับ หลักๆก็คือเอา ETH ที่เราฝากไปเนี่ยไป stake หรืออาจจะไปทำ restaking ต่อให้Restaking นี้ก็คือเหมือนเอา ETH ที่ stake ไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยไปใช้ค้ำประกันให้ระบบอื่นๆ เพิ่มเติมอีกทอดหนึ่งเพื่อรับผลตอบแทนซ้อนขึ้นไปอีก เราก็ได้ Stone กลับมาถือแทน ซึ่งตัว Stone เนี่ยมันยังเอาไปใช้ใน DeFi อื่นๆ ต่อได้อีก ก็เลยไม่เสียสภาพคล่องไปครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ไม่เสียสภาพคล่อง
นอกจาก ETH นะครับก็มีฝั่ง Bitcoin ด้วย มี SBTC ตัวนี้จะคล้ายๆ ดัชนี BTC ทำให้เอา BTC ไปใช้บนเชนต่างๆ ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มี Stone BTC อันนี้ก็เป็น BTC ที่สร้างผลตอบแทนได้เหมือนกัน เชื่อมกับกลยุทธ์ได้หลายแบบเลย ทั้ง DeFi CeFi หรือแม้แต่พวกสินทรัพย์ในโลกจริงหรือ RWA สุดท้ายมีอีกตัวคือ Liquidity Pad อันนี้เป็นแพลตฟอร์มให้โปรเจกต์อื่นๆ มาใช้สร้างแคมเปญดึงสภาพคล่องได้เองเลย แบบออกแบบได้ตามใจชอบครับ
โห มีครบเลยนะคะ ทั้ง ETH ทั้ง BTC แถมยังมองไปถึง RWA ด้วย แล้วพอมีผลิตภัณฑ์เยอะแบบนี้คนใช้เยอะไหมคะ การใช้งานจริงเป็นยังไงบ้าง พอจะมีตัวเลขให้เห็นภาพไหมคะ
มีครับ ตัวเลขล่าสุดณวันที่ 3 พฤษภาคม 2025 นะครับ ก็น่าสนใจทีเดียว ตอนนี้มีผู้ใช้งานแพลตฟอร์มเขาแล้วกว่า 350,000 ราย ส่วนมูลค่า Stone ที่ถูกส่งข้ามเชนไปมาเนี่ย รวมๆแล้วก็กว่า 3.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีธุรกรรมเกิดขึ้นไปแล้วประมาณ 176 ล้านครั้งบนเครือข่ายที่เขารองรับเนี่ยมีกว่า 20 chain แล้ว ส่วนมูลค่าสินทรัพย์รวมที่ล็อกในระบบหรือ TVL ก็อยู่ที่ประมาณ 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ตัวเลขพวกนี้ก็พอจะบอกได้ว่า เออ มีคนเข้ามาใช้จริงจัง แล้วระบบก็รับมือกับปริมาณธุรกรรมและมูลค่าได้ค่อนข้างเยอะครับ
ว้าว 3.6 พันล้านดอลลาร์ที่ข้าม chain ไปมานี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ แสดงว่ามีกิจกรรมเกิดขึ้นเยอะจริง ๆ แล้วอะไรเป็นแรงจูงใจหลักๆล่ะคะ ที่ดึงดูดทั้งคนทั้งสภาพคล่องขนาดนี้ค่ะ ตัวโทเค็น STO ที่ว่าเป็นโทเค็นหลักเนี่ย มันเข้ามามีบทบาทตรงนี้ยังไงบ้างคะ
STO นี่เป็นหัวใจสำคัญเลยครับ หน้าที่หลักๆ มีอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกเลยคือการกำกับดูแลหรือ governance อันนี้เขาใช้โมเดลที่เรียกว่า VSTO ย่อมาจาก Vote Escrow STO คือคนที่ถือ STO ต้องเอาไปล็อกไว้ตามเวลาที่กำหนดเพื่อแลกกับสิทธิ์โหวต ยิ่งล็อกนาน พลังโหวตก็ยิ่งเยอะ ใช้ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญของโปรโตคอล เช่น จะแบ่งผลตอบแทนยังไง ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ดี หรือแผนพัฒนาต่อไปจะเป็นอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ ล็อกเพื่อโหวต
ใช่ครับ อย่างที่ 2 คือใช้เป็นสิ่งจูงใจหรือ liquidity incentives อันนี้ก็ตรงๆเลย คือเอาไว้เป็นรางวัลให้คนที่เอาสินทรัพย์มาฝาก หรือคนที่ล็อก VSTO แล้วเข้ามาช่วยโหวตด้วย สุดท้ายอย่างที่ 3 คือการเข้าถึงส่วนแบ่งค่าธรรมเนียม หรือ fee access คือค่าธรรมเนียมต่างๆ ที่ระบบเก็บมาได้เนี่ยจะถูกรวบรวมไว้ แล้วส่วนหนึ่งของ STO ที่จ่ายเข้ามาเป็นค่า fee หรือบางทีก็เรียกว่าสินบน เพื่อจูงใจให้คนโหวตให้ตัวเองอะครับ จะถูกเอาไปเผาทิ้งหรือ burn เพื่อลด supply ลง ส่วนที่เหลือก็จะแบ่งให้กับคนที่ถือ VSTO ครับ อ๋อ เกือบลืม จำนวนโทเค็นสูงสุดทั้งหมดเนี่ยถูกจำกัดไว้ที่ 1,000 ล้าน STO ครับ
ดูเหมือนว่า STO นี้ทำหลายหน้าที่มาก ๆ เลยนะคะ ทั้งคุมทิศทาง ทั้งจูงใจคน แถมยังให้ส่วนแบ่งค่าธรรมเนียมอีก มันทำให้ทั้งระบบมันขับเคลื่อนไปได้จริง ๆ นะคะ แล้วในอนาคตล่ะคะ StakeStone เขามองไปข้างหน้ายังไง มีแผนพัฒนาอะไรต่อที่น่าสนใจอีกบ้างคะ
ช่วงของปี 2025 นี้ ก็ดูทะเยอทะยานพอสมควรเลยครับ หลักๆ ก็จะขยายโครงสร้างพื้นฐาน ไปรองรับระบบนิเวศใหม่ๆ สินทรัพย์ใหม่ๆ เพิ่มเติม แล้วก็มีการอัปเกรดแพลตฟอร์มให้รองรับสินทรัพย์ได้หลากหลายขึ้น อย่างที่เราคุยกันเรื่อง RWA หรือพวก CeDeFi ที่เป็นลูกผสมระหว่างการเงินรวมศูนย์กับกระจายศูนย์ และที่สำคัญมากๆ คือ การเปิดตัวระบบกำกับดูแลแบบกระจายศูนย์หรือ DAO เต็มรูปแบบ โดยใช้โมเดล VSTO ที่เล่าไปนั่นแหละครับ นอกจากนั้นปลายปี 2025 เขายังมีแผนจะเอา AI เข้ามาช่วยพัฒนาโซลูชันทางการเงินสำหรับพวกแอปชำระเงินด้วยนะ เหมือนจะสร้างประสบการณ์บัญชีอัจฉริยะหรือ Smart Account ให้ผู้ใช้ครับ
ถ้าให้สรุปสั้นๆเลยนะคะ StakeStone ก็เหมือนพยายามสร้างตัวเองให้เป็นศูนย์กลาง หรือเป็นฮับด้านโครงสร้างพื้นฐานเรื่องสภาพคล่องสำหรับโลกยุคใหม่ที่เป็น multi-chain มีบล็อกเชนเยอะแยะไปหมด โดยมีเครื่องมือให้พร้อมเลยทั้งฝั่งคนที่อยากเอาสินทรัพย์มาสร้างผลตอบแทน แล้วก็ฝั่งโปรเจกต์ที่ต้องการสภาพคล่องไปใช้งาน
ถูกต้องเลยครับ ประมาณนั้นเลย และประเด็นที่น่าคิดตามต่อก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่า ในโลกที่บล็อกเชนมันยิ่งซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แยกส่วนกันมากขึ้นเนี่ย การจะสร้างสะพานที่เชื่อมสภาพคล่องข้ามไปมา ให้มันได้ผลดีจริง ๆ ปลอดภัยแล้วก็น่าเชื่อถือได้จริง ๆ เนี่ย มันท้าทายมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ StakeStone เองก็กำลังจะก้าวไปใช้ DAO ในการกำกับดูแลเต็มตัว แล้วก็ยังมีแผนจะนำ AI เข้ามาช่วยจัดการอีก คำถามสำคัญก็คือ พวกเขาจะสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ไหม จะสร้างความแตกต่างแล้วก็รักษาความน่าเชื่อถือ ท่ามกลางการแข่งขันที่สูงแบบนี้ได้จริงหรือเปล่าในระยะยาวครับ อันนี้น่าติดตามมากๆครับ